จุดที่เราอยู่บริเวณนี้คือตำบลบางกระบือหมู่ที่หนึ่งอำเภอเมืองสิงห์บุรีนะครับตอนนี้ มวลน้ำก็เข้าปกคลุมอย่างจุดบริเวณนี้ก็คือถนนโพเงินนะครับ ใกล้ที่จะขึ้นไป บนจุดที่ เป็นขอบถนนสูงนะครับซึ่งจุดบริเวณนี้ก็จะเป็นทางโค้งจึงกลายเป็น แอ่ง สำหรับการรับน้ำแต่ว่าถ้าเราไปดูในแผนที่หรือว่าแมป ของทางแผนที่ใน Google Earth เราก็จะเห็นว่าช่วงของอำเภอ เมืองสิงห์บุรีนะครับในช่วงที่แม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่านมันก็จะเป็น ลักษณะของแม่น้ำที่โค้งเช่นเดียวกันนะครับ จากภาพก็จะเห็นนะครับว่าเป็นลักษณะคล้ายๆกับเหมือนกับอยู่ในหม้อหรือว่าในกระเพาะหมูอะครับ น้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาที่ทะลักท่วมขึ้นมาก็เลยทำให้บ้านเรือนที่อยู่ในพื้นที่บริเวณนี้นะครับได้รับผลกระทบค่อนข้างหนักเลยทีเดียวโดยเฉพาะด้านในนะครับ ด้านในนั้นระดับน้ำนั้นสูงตั้งแต่หนึ่งเมตร ไปจนถึงหนึ่งเมตรห้าสิบเซนเลยนะครับชาวบ้านต้องใช้เรืออย่างเดียวในการสัญจรออกมานะครับ ขณะเดียวกันก็ ประชาชนก็อพยพกันมาอยู่บนถนนนะครับอย่างเต็นท์ที่เราเห็นเนี่ยนะครับชาวบ้านก็ต้องเช่าเช่าเต็นท์นะครับเช่ากันอยู่เดือนละ สองพันห้าร้อย แล้วก็ตอนนี้ดูเหมือนว่ามีแนวโน้มว่าจะต้องต่อ การเช่าเต็นท์อีกหนึ่งเดือนก็คือจะต้องเสีย ห้าพัน ในการที่จะ เป็นที่อยู่อาศัยนะครับแล้วก็ขึ้นมาปรุงอาหารหุงอาหารกันอยู่ตรงนี้นะครับส่วนคนที่ยังอยู่ในบ้านก็จะต้องใช้เรือออกมาตอนนี้อาหารการกินก็ค่อนข้างหายากนะครับเพราะว่า พืชผักสวนครัวถูกน้ำท่วมหมด นะครับพืชผักสวนครัวถูกน้ำท่วมหมดก็จะต้องกินกันแต่มาม่าต้มปลากระป๋อง แล้วก็มีอยู่เมื่อสักครู่ผมเข้าไปสำรวจด้านในคุณลุงกินข้าวกับพริกน้ำปลาแล้วก็เอาใช้น้ำปลานะแล้วก็โรยพริกป่นลงไปแล้วก็ปลากระป๋องก็คือตอนนี้มีอะไรได้ก็ต้องกินไปก่อนนะครับคุณลุงก็ ใช้ชีวิตกันอย่างลำบากทีเดียวแต่ว่าสิ่งที่ขาดแคลนนั่นก็คือเรื่องของน้ำดื่มนะครับที่ยังขาดแคลนเนี่ยครับนี่ก็ เป็นชาวหมู่ที่หนึ่งนะครับก็ขึ้นมาอยู่ตรงจุดบริเวณนี้ คุณป้าครับเต็นท์นี่เราเช่าใช่ไหม
อะไรนะคะ
เราเช่าเต็นท์ใช่ไหมเนี่ย
น้ำเหรอเอาเช่าค่ะ
เดือนเท่าไหร่ครับ
เนี่ยเขาเก็บเดือนละพันสองอะ
อ๋อของพี่สองหนึ่งพันสอง
ค่ะ
บางคนเขาเก็บสองพันห้าใช่ไหม
ค่ะ
บางแต่อันนี้คือพันสองคืออ๋อ
อันนี้พันสอง
แต่มันต่างกันอันนั้นเขาเขาเป็นแบบ
ต่อเดือนต่อเดือนนะคะเนี่ย
อ๋อต่อเดือนใช่ไหมครับ อันนี้มันบางแต่อย่างถ้าเป็นอย่างนั้นมันจะเป็นผ้าใบหนาเขาก็จะแพง
โอ้ยเนี่ย นี่นั้นของเทศบาลนะคะ
อ๋อครับ
อันนั้นของเทศบาล
แต่อันนี้คือเราเช่าเอง
อ่าอันนี้เราเช่าเอง
กลางคืนคุณป้านอนที่ไหนในบ้าน
ผมนอนในบ้านแล้วให้พี่ชายนอน
เฝ้าของ
ค่ะ
ในบ้านลึกขนาดไหนครับ
ลึกค่ะเนี่ยไงจะมีจะรั้วอยู่เลยค่ะ
อ๋อเนี่ยเหรอครับ
นู่นน่ะบ้านหลังกลางนู่น
อ๋อขนาดปลูก
รั้วรั้วสีน้ำตาลนะคะ
ปลูกบ้านใหญ่ขนาดนี้เนี่ยยังอยู่ไม่ได้เลย
ก็น่าจะอีกอีกไม่นานเลยจะถึงพื้นแล้ว
อีกนิดนึงก็จะถึงพื้นแล้วนะครับ
ค่ะ
ปีนี้น้ำมากเนาะ
ค่ะ
น้ำเยอะจริงๆครับ
โอ้ตอนแรกนึกว่ามันแห้งแล้วนะฮะตอนแรกอะกลับ
ตอนแรกคิดว่ามันจะแห้ง
ค่ะขัดบ้านแล้วค่ะขัดเรียบร้อยหมดแล้วนึกก็กะว่าจะเอาของลงมั่งเอาโหไหนได้
มาอีกระลอกหนึ่ง
มาอีก
แต่แนวโน้มนี่มันจะยังทยอยทยอยมาแต่ว่ามันก็จะอยู่ในระดับนี้
ค่ะ
ถ้าอยู่ในระดับ
แต่ ปีไหนฮะมีปีหนึ่งสี่ห้าอะไรเนี่ยสี่ห้ามั้งฮะยันพื้นเลยอ่ะ
ถึงพื้นเลยใช่ไหม
สี่ห้า
ครับ
ยันพื้นเลย
สู้ๆนะครับคุณป้าเนี่ยครับความเป็นอยู่ของผู้ประสบภัยที่
เดียวเดียวเลยเอาสูงขนาดไหนสภาพน้ำเก่า
เนี่ยครับ ศาลาเนี่ยครับท่วม
ทีแรกจะเอาลงเลยซ้ำไปนะ
ล้างแล้วไง
ล้างแล้วไอ้ตัวนั้น
ตอนนี้ทางจังหวัดทางอำเภอทางท้องถิ่นแจ้งยังไงบ้างครับจะมีมวลน้ำมาอีกไหมหรือว่าเราติดตามจากเขื่อนเขาบอกว่ายังไงบ้างครับเขาแจ้งเราไหมครับว่ามันจะมีน้ำมาอีกไหม
ก็ไม่เห็นพูดอะไรก็คือว่ารายงานสถานการณ์น้ำอย่างเดียว
ครับเพราะว่าวันนี้ยังคงระบายน้ำอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับสำหรับที่เขื่อนเจ้าพระยาก็จะเป็นลักษณะของการระบายซึ่งทางผู้อำนวยการเขื่อนเจ้าพระยาบอกว่าจะเอ่อสถานการณ์น้ำจะเข้าสู่สภาวะปกติเนี่ยจะต้องระบายน้ำอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแต่ว่าในช่วงนี้นะครับน้ำเหนือแล้วก็น้ำจากทางสแกกรังนะครับยังมีเยอะก็เลยต้องระบายออกมาแล้วก็จะยังคงทำให้พื้นที่ท้ายน้ำนะครับตั้งแต่อำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาทลงมาก็จะได้รับผลกระทบนะครับพื้นที่ที่เคยถูกน้ำท่วมอยู่แล้วก็จะได้รับผลกระทบน้ำอาจจะเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยหรือบางพื้นที่ก็อาจจะได้รับผลกระทบหนักขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็จะยังคงต้องยกของขึ้นสู่ที่สูงแล้วก็จะต้องเอ่อทำใจเพื่อที่จะอยู่กับมวลน้ำนะครับในพื้นที่ซึ่งจากการพูดคุยกับชาวบ้านเนี่ยนะครับดูเหมือนว่าชาวบ้านก็คือจะใช้วิธีการวัดระดับน้ำที่มันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าเลยนะครับอาจจะไม่ได้รับทราบไม่ได้ติดตามข่าวสารหรืออาจจะไม่ยังไม่มีข้อมูลที่ส่งต่อมาเพื่อบอกให้กับชาวบ้านได้รับทราบนะครับนี่ก็เป็นสถานการณ์น้ำในพื้นที่ของอำเภอเมืองนะครับเขตเทศบาลเมืองจังหวัดสิงห์บุรี